ครับก็คือประเภท 500 กรัม ประเภท 5 กิโลกรัม แล้วก็ประเภทขานะครับ ประเภท 500 กรัมนั้นเป็นอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติเป็นรุ่น junior ก็เวลาแข่งขันเราจะมีแข่งขันพร้อมเป็น 4 สนาม แต่ละสนามจะมีเครื่องชั่งเป็นของตัวเอง ผู้แข่งขันจะทราบครับว่าตัวเองแข่งสนามไหน ก็ชั่งเครื่องชั่งให้มันถูกตัวแล้วกันนะครับ เครื่องชั่งตัวที่ 1 คือสนาม 1 นะครับ โดยทางซ้ายไล่ไปขวานะครับ 1 2 3 4 นะครับ มีขนาดให้วัดนะครับสำหรับซูโม่ 500 กรัมนั้นจะขนาดไม่เกิน 15 คูณ 15 เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ เราจะไม่มีการวัดเพื่อรายงานตัวนะครับ การวัดขนาดชั่งน้ำหนักจะกระทำในตอนแข่งขันเลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าวัดขนาดไม่ผ่านชั่งน้ำหนักไม่ได้ เกมนั้นแพ้เลย เกมนั้นถือว่าแพ้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าวัดผ่านก็ลงมาสู้กันในสนามนะครับทั้งสองทีมนะครับก็ลงแข่งขันกัน โดยจะวางตรงไหนก็ได้นะครับ หลังเส้นชี้ริพีนี่นะครับ วางตรงไหนก็ได้ หันทิศทางไหนก็ได้ ทันทีที่วางแล้ววางเลยห้ามขยับอีก ก็ใครสั่งว่าให้วางหุ่น วางลงไปเลยครับตูมเดียว และห้ามขยับอีก จนกว่าจะเริ่มการแข่งขันนะครับ เมื่อเริ่มการแข่งขันหุ่นยนต์จะต้องหยุดนิ่งๆ 5 วินาที 5 วินาทีนะครับ ถ้าจะขยับก่อนถือว่าฟาวล์ถ้าฟาวล์2ครั้งปรับแพ้เกมนั้นนะครับ เมื่อครบ5วินาทีแล้วก็ลุยได้เลยครับทีมที่ตกสนามมานะครับหุ่นยนต์ ส่วนใดส่วนหนึ่งของหุ่นยนต์ขอย้ำนะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งของหุ่นยนต์แม้กระทั่งสายไฟก็ตามทีแตะพื้นก่อนทีมนั้นแพ้ ส่วนใดส่วนของหุ่นยนต์แตะพื้นก่อนนะครับทีมนั้นแพ้ ดังนั้นสายไฟเก็บให้ดีนะครับ ถ้ามันจะมีผลต่อเรื่องแบบนี้ นะครับ ซูโม่ของ 500 กรัมหรือซูโม่จูเนียร์นั้นมี 14 สาย สายละ 5 ทีมนะครับ แข่งขันแบบพบกันหมดจะแข่งยาวเหยียดเลยครับถึง 3 ทุ่มวันนี้นะครับดังนั้นก็ต้องบริหารทั้งร่างกายบริหารอาหารบริหารดูแลสภาพจิตใจทุกอย่างหมดนะครับแล้วเราจะคัด 2 ทีมครับเข้าสู่รอบ 2 ในวันอาทิตย์นะครับเริ่มแข่งพรุ่งนี้นะครับวันแรกเป็นรอบแรก 2 ทีมเข้าสู่รอบ 2 จากนั้นก็จะมีเข้ารอบ 2 ไป 28 ทีม ใน 28 ทีมจะแข่งขันแบบ พบกันนะครับชนะเข้ารอบจะเหลือ 14 ทีม ผู้แพ้ครับยังไม่ตกรอบนะครับ ผู้แพ้จะแบ่งครึ่งครับ 7 ทีมบนกับ 7 ทีมล่าง 7 ทีมบน 7 ทีมล่างมาแข่งแบบ rumble rumble คือซูโม่หมูครับ 7 ตัวแข่งพร้อมกัน นะครับ ผู้ชนะในแต่ละรอบจะได้เข้ารอบมาเป็น best loser อีก 2 ทีมรวมเป็น 16 แล้วก็เริ่มแข่งขันแบบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับ ดังนั้น ผู้ที่เข้ารอบไปในวันอาทิตย์ก็มีโอกาสแข่งอีกอย่างน้อย 2 เกม นะครับ นี่คือซูโม่ของจูเนียร์นะครับ 500 กรัม นะครับ ถัดไปครับซูโม่ senior 5 กิโลกรัมเป็นรุ่น RC นะครับรุ่นบังคับมือกติกาเหมือนกันครับยกเว้นไม่มีกติกา 5 วินาทีจะวางตรงไหน ตรงไหนก็ได้ในสนามเอาให้เต็มที่วางตามสบาย รุ่น RC วางตรงไหนอยากวางเผชิญหน้าอะไรก็แล้วแต่พอกรรมการบอกว่าให้วางวางแล้วห้ามขยับอีก วางแล้ววางเลยวางตรงไหนก็ได้ในสนาม นะครับตามสะดวกเมื่อเริ่มแข่งขันไม่ต้องรอ 5 วินาทีครับพอบอกว่าเริ่มแข่งขันกดรีโมทสู้เลย นะครับทีมที่ตกสนามก่อนแพ้กติกาง่ายๆแค่นี้นะครับไม่มีความซับซ้อนในแง่ของซูโม่รุ่น senior 5 กิโลกรัม 5 กิโลกรัมนี้มีทีมแข่งขันทั้งหมด 56 ทีมนะครับแบ่งออกเป็น 14 สายเหมือนกันสาย A กับ B มีสายละ 5 สายที่เหลือนะครับจนถึง N นั้นอีก 12 สายสายละ 4 ทีมคัดเอา 2 ทีมเหมือนกันครับเข้ารอบนะครับ ระบบการแข่งขันจะเป็นแบบเดียวกัน ส่วนซูโม่ขาครับซูโม่ขานั้นเป็นแบบ open ไม่จำกัดอายุนะครับขนาดหุ่นยนต์ก็คือ 15 x 15 เซนติเมตรเหมือนกันน้ำหนักไม่เกิน 1 กิโลกรัมนะครับเป็นแบบบังคับมือนะครับแบบ RC หรือจะบังคับด้วยอย่างอื่นก็ได้นะครับที่เป็นรีโมทคอนโทรล ซูโม่ขาก็แบบเดียวกับซูโม่ 5 กิโลกรัมครับคือวางในสนามวางแล้วปล่อยและสู้เลยเมื่อให้สัญญาณนะครับไม่มีการรอ 5 วินาทีอีกนะครับนี่คือซูโม่ประเภทขาครับ กรรมการจะตรวจสอบดูนะฮะว่าหุ่นยนต์นั้นถูกกติกาหรือไม่อย่างไรนะครับก่อนการแข่งขันถ้าพบว่าผิดกติกาจะปรับแพ้ทันทีโดยที่ไม่มีการแก้ไขอะไรอีกนะครับดังนั้นระหว่างซ้อมขอให้มาสอบถามกรรมการหากมีข้อสงสัยนะครับว่าหุ่นยนต์ของเรานั้นจะแข่งได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับถามให้เรียบร้อยเช็คให้เต็มที่เพราะวันนี้เราจะซ้อมมันเต็มที่ถึง3 ทุ่มถึงห้างปิดพูดง่ายๆนะครับเอาซ้อมให้เต็มที่นะครับพรุ่งนี้ของซูโม่จูเนียร์นั้นจะเริ่มประมาณ 10 โมงครึ่งส่วนซูโม่ซีเนียร์และขาก็ทยอยแข่งขันไปนะครับตามเวลาที่ได้ประกาศในเว็บไซต์แล้วเดี๋ยวเราจะมีประกาศมาแปะให้ดูด้วยนะครับเพิ่มเติมในช่วงบ่ายๆนะครับ นี่คือซูโม่ครับเราจะแข่งกันพร้อมทั้ง4สนามนะครับ อันนั้นก็พรุ่งนี้ก็จะได้เห็นกันอย่างที่เรียกว่าน่าจะสนุกทีเดียวนะครับวันนี้ซ้อมให้เต็มที่ครับชั่งน้ำหนักวัดขนาดให้ถูกต้องนะครับแต่ที่อย่างที่บอกนะฮะตกตาชั่งเกินกล่องปรับแพ้เลยนะครับ ไม่มีการเอาไปแก้ไขอะไรได้อีกนะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับ มีคำถามไหมครับถ้ามีคำถามถามได้เลยนะครับที่สนามซูโม่ ไม่มีผมจะได้ไปที่สนามเรสคิวต่อนะครับ